ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก องค์กรอิสระนะครับมีไว้ก็เปลืองภาษีก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับประชาชนอย่างผมนะครับมีความรู้สึกว่าองค์กรอิสระเนี่ยมีไว้นะครับเปลืองภาษีประชาชนเปล่าๆมีเอาไว้มันก็ผลาญภาษีประชาชนเปล่าๆเพราะไม่ได้ทำงานที่เห็นเป็นรูปธรรมยังไม่ได้ทำงานที่นะครับโปร่งใสสุจริตหรือเที่ยงธรรมไม่ได้ทำงานนะครับตามที่บอกว่าตัวเองเป็นองค์กรอิสระในการตรวจสอบอะไรเลยนะครับอย่างเช่นนะครับวันนี้ผมก็ขอพูดถึงนะครับหน่วยงานที่ชื่อปปชนะครับปปชคือหน่วยงานที่ทำการตรวจสอบเรื่องของนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับนักการเมืองต่างๆนะครับว่ามีการทำทุจริตเปล่าคอร์รัปชันหรือเปล่าโกงกินหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาหน่วยงานปปชเนี่ยนะครับทำให้นะครับคดีความหมดอายุไปประมาณห้าสิบกว่าคดี คำถามคือนะครับ คดีแต่ละคดีกว่าจะหมดอายุความไม่ใช่แค่วันสองวันหรือว่าเดือนสองเดือนใช้เวลาเป็นปีๆในการที่จะหมดอายุความแต่ทำไมปปชปล่อยให้คดีขาดอายุความห้าสิบคดีบางคดีนะครับฟ้องคดีทั้งที่ขาดอายุความสุดท้ายศาลยกฟ้องเพราะคดีขาดอายุความไปแล้วนี่คือสิ่งที่ปปชทำคำถามที่อย่างผมถามว่าวันนี้ปปชนะครับนั่งทำหอกอะไรกันอยู่นั่งแดกเงินเดือนกันอยู่อย่างเดียวเหรอและที่สำคัญนะครับตามที่เราทราบนะครับว่าข้อมูลล่าสุดนะครับการที่ทักษิณชินวัตรนะครับไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่นะครับหน่วยงานองค์กรอิสระอย่างกับกสมได้ชี้ชัดนะครับประเด็นชัดเจนแล้วว่านะครับว่ามีข้อมูลนะครับชัดเจนว่านะครับมีการช่วยเหลือนะครับให้คุณทักษิณเนี่ยอยู่ชั้นสิบสี่นะครับมีการช่วยเหลือกันมีการชี้มูลความผิดอย่างชัดเจนโอ้โหเรียกว่ายาวเหยียดเลยนะครับพูดทุกประเด็นกสมก็คือองค์กรอิสระที่ชี้มูลความผิด แล้วส่งมาให้ปปชดำเนินการคำถามทุกวันนี้ปปชดำเนินการอะไรบ้างปปชจัดการอะไรบ้างมีประชาชนไปร้องนะครับให้ปปชทำการตรวจสอบตั้งแต่คุณทักษิณเนี่ยนะครับยังอยู่ที่ชั้นสิบสี่จนณถึงวันนี้ปปชทำอะไรบ้างปชปปชมาบอกว่าวันนี้นะครับส่งเอกสารไปแล้วนะครับส่งหนังสือไปแล้วขอ คลิปนะครับจากโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลตำรวจยังไม่ส่งให้มานะครับขอข้อมูลไปที่กรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ไม่ส่งให้มา คำถามคือถ้าปปชขอไปนะครับขอไปเนี่ยแล้วทางโรงพยาบาลตำรวจไม่ส่งมาให้ปปช ไม่สามารถทำหาอะไรได้เลยเหรอครับ นะครับขอไปที่กรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ไม่ส่งมาปปชก็ทำหาอะไรไม่ได้เลยเหรอครับแค่นั่งรอดูเหรอครับทำไมปปชไม่บังคับใช้กฎหมายนะครับในเมื่อขอไปให้กำหนดกี่วัน กำหนดสามสิบวันต้องส่งมาให้ไม่ส่งให้ดำเนินคดีตามกฎหมายเลยครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมีเอาไว้ทำไมครับหรือยังไงครับ สุดท้ายแล้ววันนี้องค์กรอิสระเนี่ย เอาขึ้นมาเพื่อช่วยกันหรือเปล่า เอามาเพื่อช่วยพวกพ้องตัวเองหรือเปล่านะถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามตัวเองรีบจัดการอย่างไว อย่างคดีนะครับของพรรคก้าวไกลนี่โอ้โหดำเนินคดีอย่างไว นะ คดีของพรรคประชาชนดำเนินคดีอย่างไวพรรคก้าวไกลดำเนินคดีอย่างไวแต่คดีแบบเนี้ยปปชมุดหัวอยู่ที่ไหนปปชทำอะไรอยู่ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าองค์กรอิสระนะเป็นองค์กรอิสระที่นะไม่ได้ความโปร่งใสไม่ได้ความตรงไปตรงมาเป็นองค์กรอิสระที่เปลืองภาษีประชาชนถลุมงบประมาณของประชาชนไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้สร้างประโยชน์ให้อะไรกับประชาชนเลย นะคดีของคุณทักษิณนะครับคุณทักษิณออกนะจากนะครับเรือนจำตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับกสมเนี่ยนะครับเป็นคนยื่นนะชี้มูลความผิดชัดเจนทุกอย่างชัดเจน แต่ปปชไม่ดำเนินการอะไรเงียบนิ่งเฉยคืออะไรครับ ขอไปขอเอกสารไปที่โรงงานโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลตำรวจไม่ส่งให้ปปชก็ทำหาอะไรไม่ได้เลยครับปปชก็ต้องนั่งนิ่งเฉยนะครับรออย่างเดียวเหรอครับ ฮะไม่มีอำนาจอะไรเลยครับแล้วที่อย่างอื่นทำไมมีอำนาจแท้ครับ บอกคนนู้นเขาผิดคนนี้เขาผิดคนนั้นเขาผิดคนนี้เขาผิดคนนี้เขาผิดนะ ถ้าไม่ใช่พวกตัวเองผิดหมด แต่ถ้าพวกตัวเองไม่ผิดเลยใช่ไหม นี่คือองค์กรปปชใช่ไหมคดีปล่อยให้ขาดอายุความก็ทำ วันนี้ผมในฐานะประชาชนที่เสียภาษีคนหนึ่งนะในฐานะประชาชนที่นะมีการซื้อของนะครับมีการจ่ายภาษีทุกอย่างนะครับที่กฎหมายกำหนดก็ขอนะครับตำหนินะครับองค์กรอิสระอย่างที่ปปชกรุณาทำงานนะครับให้คุ้มค่าเงินเดือนของภาษีประชาชนที่ได้รับหน่อย ทำงานให้คุ้มค่าเงินเดือนที่ได้รับหน่อย ไม่ใช่เอาแต่นั่งแดกเงินเดือนแต่งานไม่ทำฝากไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตฟังครับ